ฮะ
ใช้คำ
อะไรอ่ะ
ยาเสพติด
ยาเสพติดที่ไหนไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วคืออะไร
ยานัด
เอาดีๆยานัดบ้าอะไรเป็นบ้องขนาดนี้ ไม่ต้องเขย่าอ่ะ
มันนอนก้น
อ๋อตัวยามานอนโอ้ยแต่ที่เป็นนี่หว่า
กอกอะไรไม่เห็นมีเลย
จริงจังเอา
อ๋อ
เป่าให้มันดูแล้ว
ตังกูหายไปสามพันเนี่ย
อะไรนะ กูไม่ได้เอาไป กูอยู่กับมึงมากี่ปี
แล้วมันหายไปไหนใส่
กู
กูตา
จะไปรู้มึงเหรอกูมี เอฟ ซี นี่เขาเอารางวัลมาให้กูนี่นี่
สงสัยกูตาลายใช่ไหม เออไม่เป็นไร สาธุสาธุ ใครเอาไปขอให้บ้านโดนไฟไหม้
ไง
นี่
เออ
แล้วต่อยให้ปากแตกอย่างเงี้ยเนี่ย
ปากมันอะ
ปากกูเนี่ย
ลงเตาโกหัวไม่ขึ้นจะแล้ว
เออ
ไอ้หนูมาริมนี้ด้วยลูกเออเลาะมาเลาะริมมาเรื่อยๆ
เออพาม งานรางวัลก่อนทางด้านนู้น
ได้ได้
มึงจะ
เอ้ยนี่ของฝากฝากนี่นะ
ของฝาก
เออ
สร้างไว้ตรงนี้อ่ะ
เออเดี๋ยวกูเฝ้าให้นะ ของมึงอะกูรู้อยู่แล้วล่ะ ของมึงอยู่ตรงนี้ ของกูอยู่ตรงนี้ ของมึงไม่มีลำไยของกูมีลำไย
เออเออดี
เดี๋ยวกูเฝ้าให้
ใช่ไม่จำสลับกันไง
เออ
แต่ว่ากินไม่ได้นะเพราะว่าจะเอาไปใส่บาตรเช้าอ่ะ
โอ้เอาเก็บเลย
เออ
ลุงบาสหน้าเหมือนอะไร
นาผี
เออลุงบาสลุงบาสหน้าผี หน้าเหมือนผี
ไม่เอาไม่คุยแล้ว
เออ กินอะไรเป็นเด็กเป็นเล็กกินเหล้าปะเนี่ย กินเหล้าเปล่า
นี่
ครับ
เออกินเป๊ปซี่ดี พ่อแม่ไปไหนเนี่ยฮะมีพ่อไหม
พ่อตาย
อ๋อไอเด็กคนนี้พ่อมันตาย
เอ้า
อ้าว
ทำไมพ่อเป็นอะไรตายหนู
พ่อเป็นอะไรตาย
เป็นอะไร
ไอเนบ
อะไรนะ
ไอเนบ
อ๋อพ่อมันหอยหนีบตาย
เออ
พ่อตายน่าสงสารด้วย
น่าสงสาร
แสดงว่าต้องเป็น หอยที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
อ๋อเอาแล้วพ่อไปตายกับใครอ่ะ
เด็ก
เออพ่อไปตายกับไอ้บิ๊ก อ้าวพ่อหอยหนีบบิ๊กเป็นอะไรตาย
ไอเนบ
อ๋อไอ้บิ๊กกะหรี่หนีบ
วันนี้คอมดีเหลือเกินนะ มัน
แล้ว
มันฟังทุกคำเลย
แล้วอา
เด็กมันรู้เรื่องเข้าใจที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วอาเบลเป็นไงลูก
เอ
พูดให้ดีนะลูก
นะอาเบลเป็นไงมั่ง
อืม
อ๋ออาเบลดีกว่าใคร
ขอบคุณมาจากด้อมนะครับ
นั่นนี่
อาเบลเดียว
มึงเอาปืน จี้เด็กไหมเปล่าวะวันเนี้ย
พูดผิดแล้ว
เข้าใจก็ติดได้
ดีอยู่กัน
ทำไร
ทำอะไรอ่ะ
คุยกับมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย ฮะ
ไม่คอมเลย
อะไรอ่ะ
ยาเสพติด
ยาเสพติดที่ไหนไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วคืออะไร
ยานัด
อืม
เอาดีๆยานัดบ้าอะไรเป็นบ้องขนาดนี้
อ่าหามึงไม่เห็นคนโบราณโบราณเขาเท่าคนแก่หรอก
ทำไม
เขาติดยานัดกันนะกูก็ติดยานัด
ยานัด
สมัยเนี่ยพวกแบคทีเรียสารเคมีพวกฝุ่นละอองมันเยอะสูดเข้าไปเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพ
อ๋อ
โอ้โหหลักการเยอะ
ไม่ดีอะ
เราก็ต้องล้างจมูกมั่ง
ใช่ใช่ถูกถูก
ดีไหมล่ะ
มึงมีพ่อเป็นหมอป่ะเนี่ยรู้ดี
ไม่ใช่เรื่องจริง
อ๋อ
เออ
แล้วมันดียังไงในยานัดอ่ะ
ดีมันดีมันดีนี่อันนี้กูเพิ่งซื้อมาร้านนี้
เออ
หน่อย แป๊บนึงนะ
เขารู้ดีรู้จริงตัวเนี้ย
อย่าล้างสิ
อยากรู้มันเป็นยังไง
อยากรู้มันเป็นยังไงเฉยๆดิเดี๋ยวทำให้ดู
เป็นมันเป็นยังไงวะ เออเออเออ
ทำไมต้องเขย่าอ่ะ
มันนอนก้น
อ๋อตัวยามันนอนโอ้ยแต่ที่เป็นนี่หว่า
กอกอะไรไม่เห็นมีเลย
จริงจังเอา
อ๋อ
ยิงต่างด้วยโอ้โหโอ้โห
อ่ะยังไงอ่ะไง
มันเป็นยังไงเนี่ย
เออ
เออเป่าให้มันดูเลย
ลมไม่มี <laughs> ลมหมดแล้วมึงอ่ะ โอ้โห
ร้านนี้แม่งหลอกขายกู
เหรอ
ยาไม่ออกเลยเนี่ย
ไม่ดีหรอกร้านนี้เป่าที่มึงเย็นที่กูอ่ะ ไม่ดีเลย
เอาหลบไปทำไมกู
แย่เลย
เฮ้ย
กระเป๋าทีลมไม่มีเลยไอ้เหี้ย